คือเวลาที่เราทำรถมีชักอะถ้าไม่เข้าใจในจุดนี้ ตายน้ำลึกกันหมดนะครับ ไม่ใช่น้ำตื้น เพราะว่ามันค่อนข้างลึก สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ บี บี อาร์ Holiday นะครับ ก็จะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ถ้าคนที่เข้าใจก็จะเข้าใจ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจจะตายในจุดจุดนี้หมดเลยนะครับ คือเวลาที่เราทำรถมีชักอะถ้าไม่เข้าใจในจุดนี้ ตายน้ำลึกกันหมดนะครับ ไม่ใช่น้ำตื้น เพราะว่ามันค่อนข้างลึกนะแต่เช็คง่ายดูง่ายนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นี่ดูข้อเหวี่ยง เวลาที่เราทำข้อเหวี่ยงออกมาตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย อันนี้คือศูนย์เดิมใช่ไหมครับ ศูนย์กลางเดิม ศูนย์กลางเดิมเวลาเปรียบเทียบกับริมจานไฟก็เห็นไหม มันจะมีศูนย์กลางของมันอะ เวลาที่ช่างทำข้อเหวี่ยงล้วงรูตรงนี้ออกเพื่อยืดชัก ถ้าเขาวางห่วงข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ตรงกับศูนย์กลางข้อ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เวลายืดมาแล้ว โยหน้าบ้าง โยหลังบ้าง โยหน้าโยหลังเกี่ยวกับอะไร หลักๆเลยนะครับ เกี่ยวกับไฟอ่อนไฟแก่นะครับ ถ้ายืดข้อเหวี่ยงมาแล้วสมมติอ่ะลูกสูบขึ้นสุด แต่ริมจุดก่อนริมจุดหลัง นี่สำคัญมาก เป็นสาเหตุให้คนที่ทำรถมีชักส่วนใหญ่บางทีใส่กล่องแต่งที่ไฟแข็งกว่าช้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมันโยไปไฟแก่นะครับผม แต่บางคนใส่กล่องอันเดียวกัน เฮ้ยทำไมแรงนะครับ ขนาดทำรถทุกอย่างเหมือนกัน ท่อเหมือนกันคาบูเหมือนกัน แสดงว่าข้อเหวี่ยงตัวตัวนั้นอ่ะอาจจะตรงพอดี หรืออาจจะลบถอยหลังนิดหน่อยนะครับผมไปะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกันเลยว่า ตรงไม่ตรงสำหรับผมเช็คยังไง เช็คแบบง่ายๆ ไป โอเคครับผม เวลาที่ผมจะประกอบเครื่องเนี่ย ข้อเหวี่ยงตัวไหนที่ทำการยืดชักมาผมจะเช็คทุกตัวนะครับ อันดับแรกผมจะตั้งเวอร์เนียร์อย่างนี้แล้ว เช็คอะไร เพื่อนๆหลายๆคนคงรู้แล้วว่าเป็นการเช็คช่วงชักนะครับว่าช่างที่ยืดข้อเหวี่ยงให้เราอ่ะ ยืดมาพอดีเป๊ะ ยืดขาดไปเท่าไหร่ หรือว่ายืดเกินไปเท่าไหร่ มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปแข่งมีกติกานะครับ ถ้ายืดเกินไปนะครับ อย่างเช่นช่วงชักเขากำหนด หกสิบห้าจุดหก อ่า หนึ่งร้อยสิบ ไอ ชักห้า หกสิบห้าจุดหก เราไป หกสิบหก อย่างเงี้ย มันก็เกินครับผม หกสิบห้าจุดหก ต้องดูว่าเขาลดหย่อนได้เท่าไหร่ error ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการที่จะวัดช่วงชัก แต่เราจะมาพูดถึงการเช็คข้อเหวี่ยงว่าข้อเหวี่ยงตัวที่เราได้มานั้นอ่ะ เขายืดชักมาแล้วมันตรงเป๊ะๆเลยไหมมันไฟอ่อนหรือไฟแก่นะครับผมให้ดูยังไงก็อย่างนี้ครับผมผมก็ประกอบเวอร์เนียไว้ในท่าที่วัดช่วงชักเสร็จอ่าพอวัดช่วงชักเสร็จผมก็เช็คข้อเลยอย่างนั้นเช็คข้อผมเช็คยังไง อ่ะทิ่มเวอร์เนียเข้าไปครับต้องหาศูนย์ตายบนให้ได้ก่อนนะครับอ่ะอันนี้หมุนหมุนดูเลย นะครับหมุนดูเลยว่าศูนย์ตายบนอยู่เท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับนี่ ศูนย์ตายบนอยู่นี่ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะหมุนลูกลูกสูบลง เว็บอ่ะเอาเวอร์เนีย ลงนะครับแล้วก็ค่อยๆดันให้เวอร์เนียขึ้นมาเพื่อเช็คศูนย์ตายบน ศูนย์ตายบนอยู่ที่เลขศูนย์ครับมันต้องเซตให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ เราจะกด zero เอาก็ได้ครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ กดเซตเป็นศูนย์ก็ได้ครับอ่ะ zero เป็นศูนย์ ทีนี้ก็เช็คดูก่อนว่าศูนย์ตายบนจริงไหมอ่ะขยับดูแล้ว อ่ะขยับดูแล้วมันยังบวกลบอยู่นิดนึง นะครับ ก็เซตใหม่อีกรอบครับ นะครับโอเค อ่ะไม่บวกไม่ลบแล้วนะครับทีนี้ทำยังไง หมุน นะครับหมุน ลูกสูบลงสุดเลยนะครับผมหมุนลูกสูบลงสุดแล้วผมก็จะเอาเวอร์เนียทิ่มไปลึกๆอย่างนี้เลยปึ๊บ อ่ะทิ่มไปลึกเหมือนวัดช่วงชักแหละแต่ผม จะมาวัดดู เจ้าตัวนี้ครับ mark ตัว T นะครับผม เนี่ยระหว่างที่เราเลื่อนขึ้นมาปุ๊บตัวเลขมันก็จะ ดันดันดันเวอร์เนียขึ้นมาเห็นไหมดันดันเวอร์เนียขึ้นมา แต่สิ่งที่เราจะดูคือ mark ตัว T เนี่ยครับ ผมจะดูว่าเมื่อ ล้อแม่เหล็กเนี่ย หมุนมาถึงเจ้า mark ตัว T แล้วเนี่ย จุดจุดศูนย์กลางหรือว่าจุดตายบนนะครับผมพูดผิดนะครับไม่จุดไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะครับจุดตายบนหรือจุดที่ลูกสูบขึ้นบนสุดอ่ะมันจะตรงเป๊ะไหมนะครับถ้ามันไม่ตรง ก็แสดงว่า มันโยแล้วครับ ไม่มากก็น้อย นะครับแล้วค่อยมาดูว่าบวกลบเท่าไหร่อ่ะอันนี้ถึงตัว F แล้วนะครับผม ถึงตัว F แล้ว อ่ะก็ศูนย์แปดแล้วครับเพราะ F ใกล้ T มากนะครับผม หมุนเข้ามาอีก หมุนเข้ามาอีก โอเค ตัว T อ่ะ T ตรงเป๊ะนะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะ T ตรงเป๊ะนะครับ พอตัว T ตรงปุ๊บนี่ลูกสูบขึ้นศูนย์ตายบนเลย ขึ้นสุดนะครับศูนย์ตายบนคำนี้ก็คือขึ้นมาสุดแล้วอะ อยู่ที่ตัวเลขศูนย์ศูนย์ที่เราเซตไว้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าที่ช่างยืดข้อเหวี่ยงมาเนี่ย ตรงเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมขีดเนี่ยตรงเป๊ะเลยเนี่ย ถือว่าตรงนะครับผม ไม่ต้องถือว่าตรงเลยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลักษณะนี้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าตรงเนี้ยสำคัญครับเวลาที่บางทีเราเฮ้ย เราหมุนมาถึงแค่ตัว F หรือตัวอะไรนิดหน่อย ลูกมันเริ่ม ขึ้นสุดแล้ว ก็แสดงว่า ไม่ตรงนะครับผม แต่มันจะบวกลบไปหน้าหรือถอยหลังก็ดูอีกทีหนึ่งครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มานะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากด้วย แล้วก็เวลาหาศูนย์ตายบนเนี่ยมีวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือเขาก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับ เสียบกับหัวเทียนนะครับ เสียบเอาหัวเทียนออกแล้วก็เสียบแทนเกลียวหัวเทียน ก็มันก็จะเป็น dial gauge มีทั้งเป็นเข็มและดิจิตอลก็จะดูว่าเฮ้ย ศูนย์ตายบนมันอยู่ตรงไหนสำคัญมาก ไอ้การหาศูนย์ตายบนเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราต้องมาดู mark ไฟ นะครับ มาดู mark ไฟ มาดู mark ตัว T เวลาที่จะมีการ modify ชุดไฟ ถ้ารู้เรื่องตรงนี้ลึกๆอ่ะ มันจะสบายนะครับ มันจะทำง่ายไม่หลงทาง
Like an earthquake.